สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่อง Roung สองสี่ Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ เอ่อเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวส่วนบุคคลนะคะแล้วแต่ความเชื่อใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่หรือไม่ก็ปิดคลิปไปนะคะไม่ต้องฟังไม่ต้องดูนะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลทางวิทยาศาสตร์อาจจะพิสูจน์ไม่ได้แต่บางคนนั้นเขามี sixth sense หรือเขามีลักษณะของจิตอ่อนสามารถที่จะเห็นได้นะคะเอ่อก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วย เรื่องนี้ก็คือเรื่องบ้านใกล้วัด ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมาตอนนั้นคุณตามอยู่กรุงเทพกับคุณแม่แล้วเป็นช่วงปิดเทอมจึงต้องกลับไปเยี่ยมคุณพ่อที่จังหวัดอุดรธานี บ้านของคุณพ่อจะอยู่หลังวัดแต่มีถนนขั้นกลาง และมีญาติ บ้านของญาติญาติอยู่ในระแวกนั้นด้วย ที่บ้านจะไม่มีห้องน้ำส่วนตัวแต่จะใช้ห้องน้ำส่วนรวมแทน ส่วนน้ำก็ต้องไปตักเอาในบ่อ ในตอนนั้นที่คุณตามยังเป็นเด็ก น้องของคุณพ่อซึ่งก็คือคุณอาก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่แกยังหนุ่มๆอยู่แกยังไม่มีแฟนบ้านของแกจะอยู่ติดกับถนนหน้าบ้าน วันนั้นเป็นวันพระ เป็นช่วงหน้าร้อนแกก็ถอดเสื้อนอน สักพักก็มีผู้หญิงใส่ชุดขาวสวยมากเดินเข้ามาในบ้านแต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร มาจากไหนเดินดุ่มๆมานอนทับ แล้วแกก็ขยับตัวไม่ได้แกก็เลยดิ้นสู้สุดชีวิต จนลุกขึ้นนั่งได้แกก็เลยรีบเอาพระมาคล้องคอแล้วนอนต่อ จนรุ่งเช้าได้มีข่าวมาว่า คนท้ายหมู่บ้านได้เสียชีวิต ไปเจอศพอยู่ที่กลางทุ่งนาลักษณะนอนถอดเสื้อ คาดว่าเมื่อคืนจะมานอนเฝ้าวัวอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วเกิดไหลตาย หลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์ก็มีคนเสียชีวิตลงอีกด้วยสาเหตุเดียวกัน คือพบศพนอนถอดเสื้ออยู่บนแคร่ไม้หน้าบ้าน หลังจากนั้นผู้ชายในหมู่บ้านก็เริ่มกลัวจนต้องหาผ้าถุงมาใส่กัน และคุณพ่อก็ให้คุณตามใส่ผ้าถุงด้วยคุณตามก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมต้องทำแบบนั้น ช่วงนั้นฝน ตก ทุ่มหนึ่งทุกบ้านก็จะต้องปิดไฟนอนกันหมด แล้วมีอยู่คืนหนึ่ง คุณตามเกิดอยากเข้าห้องน้ำขึ้นมา แต่ก็กลัวมากเพราะข้างนอกจะเงียบและทุกบ้านจะปิดไฟนอนกันหมดแล้ว แต่ก็ต้องไปเข้าห้องน้ำ คุณตามจึงเดินไปตักน้ำในบ่อ แล้วเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำจะไม่มีหลังคา เป็นแค่กำแพงที่ก่อขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยม ในขณะที่กำลังนั่งอยู่ในห้องน้ำ คุณตามเห็นเป็นผู้หญิงลอยไปลอยมาอยู่บนต้นไม้แถวๆในวัด คุณตามพยายามหลับตาแล้วลืมตาขึ้นมามองก็ยังเห็นเป็นผู้หญิงลอยไปลอยมาอยู่ตามต้นไม้ คุณตามก็คิดถึงเรื่องที่คุณอาเล่าให้ฟัง ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง คุณตามรีบวิ่งออกจากห้องน้ำร้องโวกเวกเข้าไปในบ้านจนที่บ้านลุกขึ้นมาเปิดไฟกันหมด หลังจากนั้นไม่กี่วันคุณอาก็มีแฟนแล้วแฟนก็ได้เข้ามาอยู่ที่บ้านด้วยแล้วคืนหนึ่งผู้หญิงใส่ชุดสีขาวก็ได้มาหาคุณอาในความฝันอีกครั้งแต่มารอบนี้เขาได้ถามคุณอาว่า มาอยู่ด้วยกันไหม แฟนของคุณอาที่นอนอยู่ข้างๆก็ตกใจตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคุณอาร้อง อยู่ตลอดแฟนจึงได้ปลุกแต่ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นก็เลยตบเข้าที่หน้าเต็มแรงจนคุณอาสะดุ้งตื่น เช้าวันต่อมาคุณอาจึงมาเล่าให้ทุกคนที่บ้านฟังว่าผู้หญิงคนนี้ชวนไปอยู่ด้วยแล้วคุณอาก็ถามกลับไปว่า จะไปอยู่ที่ไหน ผู้หญิงก็บอกว่าใกล้ๆนี่แหละข้ามถนนไปก็เจอแล้ว คุณอาจะเจอได้ไงมันไม่มีบ้านคนมันเป็นวัด ผู้หญิงก็บอกว่าฉันก็อยู่ตรงนี้แหละถ้าไม่เชื่อให้ไปชะเง้อดูแล้วจะเห็น ทุกคนจึงเดินไปที่กำแพงวัดหน้าบ้านแล้วชะเง้อดูก็พบกับเนินดินที่สูงกว่าพื้นปกติ ทุกคนจึงกระโดดข้ามกำแพงวัดเข้าไปแล้วช่วยกันขุดปรากฏว่าเจอโครงกระดูกที่มีผ้าสีขาวขาดขาดหุ้มอยู่ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านบอกว่าเป็นศพที่นานมากแล้วและเป็นศพที่ไม่มีญาติเพราะศพตายโหงเดี๋ยวนี้จะโบกเป็นปูนกันหมด จึงได้ขุดกันขึ้นมาทำฌาปนกิจ แต่ก็ยังมีคนพบเห็นผู้หญิงคนนี้อยู่เป็นครั้งคราวบางคนเดินผ่านแถวนั้นตอนค่ำๆก็จะเห็นผู้หญิงคนนี้มุดออกมาจากรอยแตกของกำแพงวัดที่เป็นช่องแค่ไม่กี่เซนติเมตรจนวิ่งหนีกันแตกกระเจิง บางคนเดินอยู่ข้างๆวัดและรู้สึกเหมือนมีอะไรบนไหล่ ก็หันไปมอง ปรากฏว่าเป็นเท้าคน จึงมองขึ้นไปข้างบน ก็เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนต้นไม้ แล้วห้อยขาที่ยาวประมาณสามเมตรลงมาวางไว้ตรงหัวไหล่ ผ่านมาไม่กี่วัน ช่วงประมาณห้าโมงเย็น คุณฮาเห็นผู้หญิงเดินอยู่ที่ถนน จึงคิดว่าเป็นเพื่อน ก็เลยแอบเข้าไปข้างหลัง และตบที่ไหล่ พอหันกลับมา ก็เห็นเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดขาว หน้าเละไปซีกหนึ่ง พยายามเดินเข้ามาหา จนคุณอาต้องวิ่งเตลิดกลับเข้าบ้าน และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของบ้านใกล้วัดนะคะ ซึ่ง มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือว่าขอไปด้วย เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ เมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ตอนสมัยที่คุณปูยังเป็นเด็ก คุณปูอาศัยอยู่ในอำเภอหลังเลิกเรียนก็ได้เดินกลับบ้านกับเพื่อน และผ่านหมู่บ้านหนึ่ง ก็เห็นเขามาตั้งจอหนังกลางแปลง หมู่บ้านนี้จะเป็นทางผ่านระหว่างอำเภอและโรงเรียน เพื่อนของคุณปูจึงชวนกันว่า เย็นนี้เดี๋ยวมาดูหนังกัน พอกลับถึงบ้านทำธุระกันเสร็จแล้ว ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มก็ได้ไปที่หมู่บ้านแห่งนี้กัน กับเพื่อนอีกสามคน จนหนังจบก็เดินกลับบ้าน ระหว่างทางเดินกลับบ้าน สองข้างทางจะเป็นทุ่งนาที่ปลูกถั่วเขียว และจะไม่มีคนเลย นอกจากคุณปูและเพื่อนอีกสามคน สักพักคุณปูรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังมาเงียบๆ จึงหันไปดู ก็เห็นน้องผู้ชายคนหนึ่ง อายุประมาณเจ็ดขวบ กำลังเดินตามหลังมาด้วย คุณปูจึงบอกเพื่อนว่า เดี๋ยวหยุดรอเด็กก่อน จะได้มีเพื่อนกลับบ้านด้วยกัน เพื่อนก็หันกลับไปดู แล้วก็บอกว่าไม่เห็นมีใครตามมาเลย พอคุณปูหันกลับไปดู ปรากฏว่าเด็กคนนั้นหายไปแล้ว ด้านหลังมีแต่ความมืด คุณปูก็คิดว่า สงสัยน้องเขาจะแวะลงทุ่งนาข้างทางไปแล้ว จึงไม่ได้ใส่ใจแล้วเดินกลับกันต่อ จนถึงทางโค้ง ตรงหัวมุมโค้งจะมีแต่กระทงไหว้ผีเก่าๆอยู่เต็มไปหมด เพราะมักจะเกิดอุบัติเหตุที่โค้งนี้บ่อยมาก จังหวะที่กำลังเดินผ่านโค้ง คุณปูเหลือบไปเห็นเงานั่งกอดอกอยู่บนเสาหลักกิโล ตรงหัวมุมทางโค้ง ห่างจากคุณปูประมาณห้าวา ลักษณะคล้ายผู้ชายแต่มองไม่ชัด จะเป็นเงาดำๆขมุกขมัว คุณปูขนลุกไปทั้งตัว รู้สึกเย็นวูบวาบอยู่ตรงบริเวณท้ายทอย จนเดินผ่านมาได้สักพัก คุณปูอยากจะถามเพื่อนตอนนั้นเลยว่าเห็นกันไหม แต่ก็ยังไม่กล้าพูดอะไรออกไป ทุกคนจึงเดินกันอย่างเงียบๆ ทุกอย่างรอบตัวก็เงียบลงไปหมด ได้ยินแต่เสียงฝีเท้ากับลมหายใจของทั้งสี่ชีวิต ทั้งสี่คนเดินไปได้สักพัก หู รองเท้าของเพื่อนก็หลุด เพื่อนจึงได้ไปหยิบไม้ข้างทางมาแยง ระหว่างนั้นคุณปูพยายามเหลือบตามองกลับไปมองที่เพิ่งเดินผ่านมา ปรากฏว่าเห็นเด็กผู้ชายคนนั้นที่นั่งอยู่บนเสาหลักกิโล ใส่เสื้อสีขาว เปื้อนเปื้อนขาดขาดหน้าดำดำกางแขนทั้งสองข้าง เหมือนหุ่นไล่กา เดินโยกเยกตามหลังมาด้วย จนเกือบจะถึงตัวเพื่อน พอเพื่อนเห็นเข้าก็กวาดก้อนหินบนพื้นเข้ามาเขวี้ยงใส่ทันที แล้วต่างก็วิ่งหนีกันไม่คิดชีวิต จนมาถึงสี่แยกข้างทางเข้าวัด เพื่อนจึงถามว่าเข้าวัดกันไหม ผีมันไม่กล้าเข้าวัด ทุกคนจึงไปหมอบดูอยู่ที่พุ่มไม้ต้นเตยด้านในประตูวัด สักพักก็เห็นเป็นเงาดำๆเดินมาตามทาง แล้วมาหยุดอยู่หน้าตรงประตูวัด เหมือนว่าจะเข้ามาในวัดไม่ได้ ทุกคนจึงหมอบหลบอยู่ในพุ่มต้นเตย จนผ่านไปสักพักก็ลุกขึ้นมาดู เงานั้นก็หายไปแล้ว ทุกคนจะนั่งมองหน้ากัน ต่างคนต่างก็กลัว ทำอะไรไม่ถูก จึงคิดว่ากลับบ้านกันก่อนดีกว่า จนเช้ามาเพื่อนนอนจับไข้กันทั้งสามคน แต่คุณปูไม่เป็นอะไร จึงได้เล่าให้คุณยายฟัง คุณยายบอกว่าสงสัยจะเป็นวิญญาณของคนตายโหงแต่แถวนั้น คุณยายจึงพาคุณปูไปอาบน้ำมนต์กับหมอธรรม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ เอ่อขอไปอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของผีวิญญาณ สัมภเวสีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อืมอาจจะบางคนได้สัมผัสหรือว่าบางคนไม่เคยสัมผัสไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ว่ามันมีจริงหรือไม่นะคะเอ่อก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วย มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
If you're reading this now, odds are I've already left.